อย่างแม่ชีสวดเป็นนานๆสวดหลายปีแล้วเนี่ย ทดลองดูไหมล่ะ อธิษฐานทดลองเนี่ย ใครที่มันว่าเราบ่อยๆอ่ะ ที่มันด่าเราอ่ะ โดยเราไม่มีอะไรนะ มันชอบว่าชอบด่าเราเนี่ยแม่ชีสวดแล้วแม่ชี อธิษฐานให้มันปากเบี้ยวยังได้เลย เช้าไปดูมันปากเบี้ยวว่าใช่แล้ว แสดงว่าจักรพรรดิอยู่กับแม่ชีเปอร์เซ็นต์เยอะแล้ว คือสอนมันอะ เวลามันพูดเมื่อไหร่เนี่ยขอให้มันปากเบี้ยวเมื่อนั้น อ้าวข้าพเจ้าไม่ได้ทำอะไรใครมีเมตตาทุกคน สั่งสอนให้หยุดทำความไม่ดีไง เข้าใจไหม ประมาณนี้แหละ เรียกว่าต้องบอกอธิษฐานบอกว่าสั่งสอนให้เขา ต่อกรรมไม่ดี ทีนี้พอนึกถึงหลวง แม่ชีเมื่อไหร่ ด่าแม่ชีเมื่อไหร่ปากเบี้ยวเมื่อนั้นเนี่ยถามว่ามันจะนึกอีกไหม มันไม่นึกโอ้โหไม่ได้แม่ชีนี่ขลังมากเลย <laughs> ปัญหาอย่างเดียวว่าแม่ชีจะอยู่จักรพรรดิได้นานแค่ไหน ใช่ไหมจะสวดมนต์ได้นาน จิตเปิดหรือเปล่า ถ้าจิตแม่ชีเปิดเนี่ยแม่ชีก็จะเข้าใจเรื่องราวของตัวเองนะ เวลาใครนึกถึงเวลาใครอะไรเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกใช่ไหมล่ะเรื่องราวของเรานี่นะเพราะ จิตเราเปิด เครื่องเปิดคือจิตเปิด จิตเปิดคือจิตอยู่กับพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ จิตอยู่กับบทสวดจิตอยู่กับการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่พ่อกูอธิษฐานนะกูก็มาเล่นโทรศัพท์ มันไม่เบี้ยวหรอกปากมันนะ เพราะคลื่นมันไปแล้ว <laughs> เปลี่ยน พลังงานเปลี่ยนกระแสเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยน มันไม่ต่อ มันไม่ต่อมันก็ไม่ได้ <laughs> เข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจก็ลำบากแล้วล่ะ อย่างไม่สวดมนต์มาเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ย ทดลองดูได้เนี่ย ขอสตางค์ยังได้เลย ขอเลขยังได้เลย ขอชีวิต ขอความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ไม่ใช่ขอให้รวยนะไม่ใช่ ถ้ามันขอได้ บาท2 บาท10 บาท100 บาท1,000 บาท10,000 บาท100,000 บาทเนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย เป็นไง แม่ชีรู้แล้วเนี่ย แม่ชีก็ไม่ขอแล้ว เพราะมันเป็นโทษแล้วถ้ามีมากเนี่ย ใช่ไหมมีมากเลยญาติแม่ชีก็จะเยอะแล้ว แม่ชีก็ปวดหัวแล้ว หัวปวดแล้ว ไอ้คนนั้นแม่ชีก็ไม่เอาแล้วตอนนี้ ทีแรกก็อยาก เดี๋ยวมันก็หายอยาก อย่ามาเหมือนกันละ <laughs> เหมือนอยากไม่เกิดนะอยากไม่เกิดก็คือต้องอยากใช่ไหมล่ะ พอฝึกไปฝึกไปนานแล้วมันก็หายอยาก หายอยากมันก็ไม่เกิดแล้ว ท่านว่ากิเลสละกิเลสประมาณนั้นแหละ แต่นี่เวลาสวดมนต์เนี่ยในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย คือพลังงานมันมีอยู่แล้วไง ต้องเข้าใจเรื่องพลังงานบทสวดด้วยนะฮะ บทสวดเหมือนกันหมดหรอกท่านบอก แต่ความหมายของบทไม่เหมือนกัน ความรู้สึกที่เข้าไปในบทสวดไม่เหมือนกัน แต่สวดแล้ว มีความสุขเหมือนกัน สวดไปนานๆเข้ามันก็หายแล้วบทสวด มีความสุขละ เหมือนที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำอ่ะ เวลาสวดไปนานๆเข้าเนี่ยมันจะนิ่ง มันจะไม่สวด เหมือนเราสวดอยู่ดีๆแล้วมันหายไปไหนไม่ได้หายไปไหนหรอกมันเบา มันเบาแล้วมันก็จะนิ่ง นิ่งแล้วเนี่ยมีประโยชน์ละ ไม่มีละ มีประโยชน์ตัวข้าพเจ้าคนเดียว <laughs> อ้าว ความสงบเลยความสงบคือความสุขไงสุขเราไม่สุขไงแต่คนอื่นเขาสุขกับเราไหมไม่ แต่ถ้าแม่ชีออกมาสวดให้เพลินแล้วก็แผ่นะ แผ่ให้ญาติแผ่ให้นั่นนะถ้าเขาเปิดเครื่องรับเนี่ยเขาจะมีความสุขแล้ว เห็นหน้าแม่ชีมีความสุขแล้ว ชี สวดเวลาไปไหนนะ พบปะผู้คนอย่าไปคุยมาก อ้าวก็ถูกแล้วไง อย่าไปคุยมากคุยมากเนี่ยคลื่นมันเปลี่ยนไปตามคลื่นที่คุยนั่นแหละ ถ้าแม่ชีสวดเนี่ยอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับหลวงปู่เนี่ยนะ คุยน้อยนะ แม่ชี เขาเห็นแม่ชีไหม คนที่มีทุกข์เนี่ย เขาจะเปลี่ยนเลย เปลี่ยนคลื่นทันทีเลย เขาไม่ได้เปลี่ยน เองนะเขาเห็นแม่ชีเนี่ย คลื่น จักรพรรดิกับ ไตรสรณคมหรือคลื่นบารมีหลวงพ่ออยู่ที่จักรพรรดิอยู่ที่แม่ชี ทีนี้เขามีความทุกข์อะ ทุกข์ในเรื่องของโลกโลกนี่แหละใช่ไหม เห็นแม่ชีปั๊บ เขามีปิติแล้ว พอเริ่มปิติเนี่ยคลื่นเริ่มเปลี่ยนละ ใช่ไหม นึกออกนะ คลื่นเปลี่ยนละคลื่นของความทุกข์เขาเปลี่ยนละเขามีปิติขนลุกละ มีความสุขละ เริ่มละหน้าเขาเริ่มเปลี่ยนละ เป็นไง แม่ชีเป็นผู้ที่บรรเทาทุกข์ให้กับมนุษย์และวิญญาณลองคิดดูดิ เห็นหน้าแม่ชีเมื่อไหร่เนี่ย มีความสุขทุกครั้งเลย กลับไปบ้านโดนผัวด่าอีกนึกถึงแม่ชีเอ้า ลืมผัวอีกเอ้า มีความสุขแล้ว แม่ชีก็เลยเป็นผู้ที่บรรเทาทุกข์ให้กับคนที่พบเห็น ไม่ใช่ไปเจอใครก็คุยกันเป็นชั่วโมงนะ ใช่ไหม เนี่ยผิดทางแล้ว ต้องได้เปลี่ยนใหม่นะ อย่าไปสนใจใครมากนะ ถ้าไม่ทำได้อย่างนี้นะ เพียงแต่เขานึกถึงเราเนี่ยเราอธิษฐานเขาก็สำเร็จแล้ว เพราะคลื่นพลังงานมาที่เรา ขาดไม่ขาด เข้าใจไหมสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไปเนี่ย หลายวันหลายเดือนหลายปีเนี่ยมันชินไม่เอา จีก็จะเริ่มละคุยน้อยเริ่มคุยก็คุยไม่ใช่ไม่คุยนะคุยแต่คุยในคลื่นที่มันไม่ตัด เข้าใจคลื่นที่ไม่ตัด ในเรื่องของการคุยเนี่ย <laughs> ใช่ไหม